จังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่27มกราคมถึง4กุมภาพันธ์ณบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายประกอบด้วยการประกวดขบวนแห่ที่ดามะขามหวานการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์การประกวดมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆและการประกวดสุดยอดมะขามหวาน ประจำปี2567ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิษิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีตลาดนัดมะขามหวานการประกวดผลผลิตทางการเกษตรกิจกรรมสืบสารวัฒนธรรมพร้อมเลือกซื้อของฝากของที่ระลึกและร่วมทำบุญกุศลซื้อสลากกาชาติการกรุศลเพื่อสนับสนุนกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยโอกาสจำหน่ายฉบับละ80บาท กำหนดออกรางวัลในวันเสาร์ที่4กุมภาพันธ์2567ณเวทีกลางการจัดงานทั้งนี้ในงานจะมีการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังเปิดให้ชมฟรีทั้ง9คืน